ทนายรณรงค์แก้วเพชรเคลื่อนไหวหลังมีข่าวดีเจแมนใบเตยร่ำไห้มีสภาพซูบผอม เจอกันครั้งแรกในรอบ2 เดือนจากกรณีที่มีรายงานข่าวว่าดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวรรณมีโอกาสเจอกันในรอบ2 เดือน เนื่องจากเดินทางมาศาลอาญาเพื่อนัดตรวจพยานหลักฐานครั้งแรกหลังถูกคุมตัวเข้าเรือนจำในคดีแชร์ FOREX 3D ทั้งคู่ร่างกายซูบผอมและผิวคล้ำทางด้านใบเตยร้องไห้ตอนเข้ามาในห้องพิจารณาคดี ทางดีเจแมนจึงเข้าไปโอบกอดให้กำลังใจภรรยา ต่อมาทางด้านทนายรณรงค์แก้วเพชรก็ออกมาเคลื่อนไหวหลังมีข่าวดีเจแมนใบเตย เจอกันครั้งแรกในรอบ2 เดือนระบุว่าแมนใบเตยร้องไห้ก็เพราะทำตัวเองไปดูเหยื่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Forex 3D ที่หมดตัวทั้งครอบครัวซีร้องไห้ยังไม่มีใครเห็นจากโพสต์ดังกล่าวของทนายรณรงค์ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก เช่นจริงครับสงสารนะสงสารเหยื่อที่ถูกหลอกมากครับคนผิดควรรับกรรมครับบางคนหมดตัวจะคิดสั้นก็มีค่ะ จริงค่ะเห็นด้วยคนธรรมดาร้องไห้แทบตายก็ตายไปไม่มีใครเหลียวแล คนธรรมดาร้องแค่ไหนก็ไม่มีใครเห็นหรอกพอคนดังเป็นอะไรรู้หมดเป็นต้น